มาเจ้าเดี๋ยวแม่จะปาไปล้างถ้วย แล้วก็จะรดน้ำเก้าไม้ ทุกคนผมแม่เหลือมือเอี้ยค่ะ ลองเปียพอ จากที่เป็นคนผมนานา รดน้ำต้นไม้ตรงนี้ ไม่ถึง ก็ถึงอยู่นะวันเนี้ย เพราะว่าแม่ทำน้องหมา พันธุ์ชิวาว่าผสมมินิเจอร์ แต่เขาได้ ยีนของคุณแม่เข้ามา ยีนตัวเล็กที่จริงมินิเจอร์จะขายาวแล้วก็จับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคลิปวิดีโอใหม่ของเพจไม้ม้วนแกลเลอรี่นะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้ ยังไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะคะ
มาเจ้าเดี๋ยวแม่จะปาไปล้างถ้วย แล้วก็จะรดน้ำเก้าไม้ ทุกคนผมแม่เหลือมือเอี้ยค่ะ ลองเปียพอ จากที่เป็นคนผมนานาเหลือมืออี้แหละ แกแล้วตัวจะสี่สิบแล้วค่ะ จ้าเอ เอามาทักทายหน่อย สวัสดี สวัสดีค่ะ เคนกุล่าทุกคนเนี่ย พอดีอันตะกอนลูกค้ามันสั่งน้องกระต่ายเฮาแล้วมันลดใส่เขาก็ส่งตะกร้ามาเฮีย มันก็เลยเอามาให้น้องไวๆ นี่ไงลูกแคนกุล่า เดี๋ยวคือปอเอาอาหารให้น้อง กินไหม <laughs> จะดีใจหูจักกันแล้วนี่นะ นึ่งไวๆนี่นะ โอ้ย เน่ยอร่อย เอาดูใกล้ๆนี่ อร่อยไหมคะ เดี๋ยวเอาถ้วยมาล้างก่อน โอเค จะรดน้ำต้นไม้เขาทำถนนหน้าบ้านเขา หนูรถไมคโคร นี่เนาะค่ะ รถไมคโครแล้วก็มีรถเครื่องค่ะ นี่แหละ แต่ว่าเขาทำตรงนี้นี่เป็นท่อประปาท่อใหญ่เลยเจ้า มันหูมันไปทางไหนไปล่ำไปเลีย ไปเอามาล่ำด้วยกันแล้วก็มารดน้ำต้นไม้ไปกันเจ้า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแม่ไปเอา อุปกรณ์มาล้างก่อนจ้ะ เป็นของพระอุ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว
เป็นของเธอ จะไปได้กอ โอ้ โอเค ได้ยกแล้วทุกคน ไป ไปดู ช่วยแม่ล้างถ้วย ใครมาจังหวัดเจียงไฮ้ อำเภอเทิง ก็แวะมาหาแม่ได้นะเจ้า ที่ร้านไม้ม้วนแกลเลอรี่เจ้า ปักหมุดเลย ค้นหาไม้ม้วนแกลเลอรี่ก็ได้ค่ะ เยอะเหมือนกันค่ะ เอ เดี๋ยวก่อน รดน้ำเก้าไม้ก่อนบ่ เพราะว่าหยัง เดี๋ยวเขาจะปิดน้ำ เหมือนตะวาเขาก็ปิดน้ำค่ะทุกคน โบได้ยินเสียงโบลิ่งกำลังเหมาคนลงทำถนน โบลิ่ง ลิงมาแม่นี่ลูก สวัสดีค่ะ มาละ ตัวนี้นางเป็นเสือนะคะ เดี๋ยวแม่จะรดน้ำต้นไม้ก่อน เหมือนขาดอะไรไปนะ ชีวิตคนเราก็เหมือนต้นไม้นะทุกคน ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้น้ำมาหล่อเลี้ยงก็จะไม่โต การหว่านเมล็ด พระเจ้าสอนว่าการหว่านเมล็ดถึงแม้ว่าเมล็ดนะมันเหมือนกันเมล็ดแหละ พันธุ์มันมาที่เดียวกันแต่เมล็ดที่ตกอยู่ในนาผาก็งอกงามได้ หมาย เอ่อ อีกเมล็ดหนึ่งงอกขนาดงอกงอกขนาดตกลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ แต่ก็ยังตาย เพราะว่าต้นไม้ไม่ได้ใส่ใจ เขาเรียกว่าอะไรอะ สารอาหารก็เหมือนเป็นพระคำพระคัมภีร์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจ อันนี้ก็เหมือนกัน น้ำก็เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เจริญเติบโต ทำไปเลย ทำไปเลยค่ะ ความดี ใครจะว่าเรายังไงก็ช่างนะ แต่เราอย่าไปว่าให้คนอื่น ก่อนที่เราจะว่าให้คนอื่นเราต้องดูตัวเองก่อนว่าเราดีพอหรือยัง บางคนว่าให้คนอื่นว่าอย่างงู้นว่าอย่างนี้ แต่ตัวเองทำเอง ตัวเองทำ ทำไม่ดีซะเองอย่างเงี้ย มันก็กระดากหัวใจนะ คือ คือแม่ก็ไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้เขาอยู่ได้ยังไง อยู่ อยู่ อยู่แล้วเขามีความสุขไหมอะไรเงี้ย ทุกคนแม่ก็เกิดคำถามในใจนะว่า เอ๊ะ ชีวิตคนเราในแต่ละวันตื่นขึ้นมา
ตื่นขึ้นมาแล้วเขามีความสุขไหมอะไรเงี้ย ก็คิดอยู่นะ ใช่ไหม แม่อาจจะปรัชญานิดนึงนะ เพราะว่า <laughs> ช่วงนี้คือเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นหลังจากที่เราป่วยเป็นเศร้ามา แม่เชื่อว่าแม่จะหาย แล้วก็กลับมาเป็นปกติ แล้วก็จะดีขึ้นด้วย ใช่ไหมทุกคน รดน้ำต้นไม้ตรงนู้น ไม่ถึง ก็ถึงอยู่นะวันเนี้ย เพราะว่าแม่ทำไอ้นี่ใหม่ อันนี้เป็นที่ดังนะคะ โอเค อะไร โอ๊ย มีน้องเขามาขายนมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โบลิ่งมานี่หน่อยลูก โบลิ่งแผงฤทธิ์นะคะทุกคน <laughs> ลุงเขามาส่งแมว อ๋อ มานี่เลยค่ะ นาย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  เรียกแล้วไม่ยอมมานะ รู้ตัว ทุกคนเห็นน้องไหม นายนาย โบลิ่ง ที่นั่งนี้ไม่ใช่อะไรให้แม่เดินไปหาค่ะทุกคน รดน้ำต้นไม้มา รดน้ำต้นไม้กับแม่มาลูกมา เขามาส่งน้ำนม บีฮาเก้น ใครมาก็ มาพูดคุย อุ้ย นะ ไม่มีเพื่อนก็ต้องอย่างนี้แหละ แม่เป็นคนไม่มีเพื่อน ไม่ใช่ว่ามีเพื่อน เลือกคบเพื่อนค่ะ บางคน คบเราก็หวังผลประโยชน์ก็มี บางคน เวลาเราทุกข์ใจ โศกเศร้าเสียใจก็มาคุยกับเราให้กำลังใจก็มี บางคนไม่คิดอะไรมายืมตังค์ก็มี <laughs> มีหลายรูปแบบ อืม แค่นั้นพอ จะได้ไม่ต้องมาร้อยอยู่ตรงนี้แล้ว แม่จะไปล้างอุปกรณ์ก่อนนะจ๊ะ โอเค รดหน้าบ้านก่อน ไม่ให้มีฝุ่นจ้ะ หวังว่าจะเสร็จในเร็ววันนะจ๊ะ โอเคค่ะ
พอแล้ว ต่อไปก็เป็นการล้างอุปกรณ์ อันนี้เป็นเซฟใช้ดีมากเลยค่ะทุกคน บางคนซื้อกาแฟสดมา ก็มาหมักไว้แล้วก็กดอย่างนี้ แม่ก็ทำให้ดู ว่าเราข้างในอ่ะ เราหมักชา ชาเย็นชาเขียว ชาอะไรก็ได้ที่เราซื้อมาใช่ไหม ไม่ต้องใช้หม้อกรอง ถ้าเราหมักไว้แล้วก็ พวกนี้มันจะกรอง น้ำที่เหลือเราก็มากินได้ อืม มีอุปกรณ์ กาแฟเมื่อก่อนก็ ก็ทำไม่เป็นหรอก อาศัยไปดูเขา แล้วเกิดความชอบ ความชอบก็เลยเกิดมาเป็นร้านกาแฟจนถึงทุกวันนี้ทุกคน มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำกาแฟเอง อันนี้ อันนี้ตรงหน้าบ้านนะคะ สิ่งที่ร้านกาแฟ ไม่รู้สิ แม่มีความรู้สึกว่าอันนี้ใช้ดีมาก มันเป็นแผ่นยางนะทุกคน ขัดก่อน วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม กินข้าวหรือยัง แล้วก็ลูกชายชอบพูดเวลาเขากลับจากโรงเรียนนะคะทุกคน เขาจะถามว่า วันนี้คุณแม่ยิ้มหรือยัง แม่ก็จะถามกลับลูกว่า แล้ววันนี้ลูกยิ้มหรือยัง และแม่ก็จะถามทุกคนในนี้นะคะว่า วันนี้ทุกคนยิ้มหรือยัง รู้สึกว่าเวลามันเร็วนะทุกคน แม่ก็เปิดร้านสิบโมง แต่แป๊บๆก็จะเที่ยง เที่ยงก็คือข้าวเช้ามื้อแรกของแม่ น้ำหนักแม่หายไปกี่กิโลเนี่ย แม่ยัง เมื่อก่อนทุกคน แปดสิบห้า ตอนมาอยู่บ้านใหม่ๆอ่ะ แล้วตอนนั้นเราผ่าตัดด้วยไง คนน้ำหนักตอนเรียนมหาลัยไม่สี่สิบเจ็ดไง ตอนเป็นสาวก็ยังไม่เกินหกสิบ มีลูกคนแรกไม่เกินหกสิบ ไม่เกินหกสิบห้า ตอนนี้น่าจะเหลือสักเจ็ดสิบหน่อยๆ จากครั้งแรกที่ที่มาแปดสิบห้า แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า สิบกิโลเลยเหรอ แม่ลงไป แต่ร่างกายแม่ก็รู้สึกว่า ไขมันมันลดลง บางคนน้ำหนักไม่ลด แต่ว่ารู้สึก firm ขึ้นแสดงว่าเรามาถูกทาง <laughs> มุมนี้เป็นยังไง ทุกคนรู้ไหมกล้องแม่อยู่ตรงไหนตอนนี้ อยู่บนต้นชวนชม โบ ได้ยินเสียงโบลิ่ง เอา เขาทำถนนอยู่หน้าบ้าน โบลิ่งเป็นน้องหมา พันธุ์ชิวาวาผสมมินิเจอร์ แต่เขาได้ยีนของคุณแม่เข้ามา ยีนตัวเล็กที่จริงมินิเจอร์จะขายาวแล้วก็ขาเป็นเก่ง อยู่กับแม่มาปีนี้ปีที่เก้าแล้วค่ะ เฟมี่อายุสิบขวบ ตอนนั้น ตอนนั้นเฟมี่ได้ประมาณขวบหนึ่ง โบลิ่งได้ประมาณสี่เดือนที่แม่ไปเจอน้อง ที่จริงเป็นหมาของพี่ชายกับพี่สาวที่อยู่เชียงใหม่ที่เขาทำ เมื่อก่อนเขาทำฟาร์มน้องหมา แล้วตอนนี้เขาเปลี่ยน เป็นตัดขนน้องหมา อยู่หน้ากาดฝรั่ง ร้านชื่อ Beautiful Dog ถ้าใครไปเชียงใหม่ก็แวะไปใช้บริการได้ เป็นคริสเตียนเหมือนกับแม่ด้วย พี่ชายก็เรียน แล้วก็ไปรับใช้อยู่โบสถ์ วันนี้คนทุกคนยิ้มหรือยัง พูดให้กับตัวเองด้วยวันนี้ฉันยิ้มหรือยัง ตรงนี้เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะทุกคนลองดูหลายมุม ไม่เอาไม่เห็นต้นไม้ เฮ้ยนี่ไง ผมได้ผมของแม่เหลือแค่นี้เพราะว่า ร่วงไปหมดแล้วค่ะ จากคนที่ผมหนาๆ ตอนเรียนอะ แม่เรียนเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมทุกคน แล้วมันจะมีให้เราท่อง มีสูตรด้วย มีอ่านกราฟ แต่แม่ไปชอบวิชาหลักการตลาด วิชาหลักการตลาด แม่ท่องจนถึงทุกวันนี้ได้นะ เหมือนนักเรียนท่อง ท่องสูตรตารางธาตุ เหมือนเราท่องเมื่อสักครู่น่ะ <coughs> ทุกคนแม่จะบอกว่า มันสามารถใช้ในแผนธุรกิจหรือว่าแผนชีวิตของเราได้นะ แม่จะอธิบายให้ฟัง แป๊บนึง เสียงดัง เดี๋ยวล้างจานเสร็จเดี๋ยวเราไปคุยในบ้านเนาะ มาจ้ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ของแม่ ขอบคุณคุณพ่อ คุณพ่อต้มไข่มาให้ในสามใบ เดี๋ยวเราจะกินชาอัญชันก่อน เมื่อเช้าเรากินกาแฟดำกันแล้วนะคะ คงจะไม่พ้นสลัดอีกแล้ว แต่วันนี้มีทูน่า สักหนึ่ง สอง สามดอก พอ เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็ใส่ไอ้นี่ได้ โอเค <coughs> เดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง หลักการตลาดที่แม่ยึด แล้วก็จำทุกวันนี้ตลอดเลย ใช้ในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ หลักในการทำงาน นั่งก่อน โอเค มุมเดิม มุม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นตะกร้าเสี่ยงหมาก <laughs> สมัยนี้ก็เป็นตะกร้ายางนะทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนน้ำได้หรือยัง พ่อแม่จะกินน้ำอัญชัน กำลังรุนแรงน่าได้แล้วแหละ ชาอัญชันของเรา ได้ละ ไป เดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง หลักการตลาดที่แม่ใช้ในการประกอบ ไม่ใช่ว่าประกอบอาชีพนะทุกคน ยึด ใช้ยึดมาตลอดเลย มันก็ปรับ ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ ปรับใช้ในการใช้ชีวิตหมายถึงว่า เรื่องคนได้นะ จัดการเรื่องความรู้สึกได้นะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไม้มะ กะได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ